เฮ้ยเพื่อนๆ แล้วเมื่อกี้ก็ดิ่งสั่นเลย ปลาอะไร ปลาเนี่ยเอ้าปลาเพื่อนๆ อะไรเนี่ย <laughs> มาแล้วตัวแรกโอ้โห อันนี้ก็มาเอา เข้าแล้ว กระมังครับเพื่อนๆกระมังแล้วก็เอ่อน่าจะเป็น อะไรวะเนี่ย ดินโคตรแรงอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ยเอ่อหางแดงครับ อันนี้หางแดงครับเพื่อนๆ เอาหมดเลยครับ กากาว่าแล้วกา เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้ ชอบนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ โอ้ยนู่นไอ้โอ้ย เฮ้ย โอ้หลุดนะนะหลุดอีกแล้ว เฮ้ย เพื่อนเพื่อนหลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วดู โอ้ ก็คลิปนี้ก็ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาลองอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามนิดนึง <laughs> คือไม่ ไม่ได้ลงคลิปนานนะเดี๋ยวลองมาเล่นเนี่ยแนวนี้ครั้งแรกครับโอ้โหครั้งแรกก็เจอของใหญ่แล้วอ่ะโอ้โห สุดยอดมากเลยครับเพื่อนๆนะ สุดยอดมากครับให้เกียรติจินามณีตัวเบ็ดจินามณีด้วยครับผมใช้เบอร์แปดนะวันนี้แล้วก็ดัดเป็นแบบทรง เอ่อปลาทะเลไอ ตัวเบ็ดตกปลาทะเลนะอ่ะ นี่ครับ ขอบคุณมากครับ